โอ้ดูปลาเยอะเลย
กันนะคะ
นี่ครับมาให้อาหารปลานะครับ ก็อยู่ที่สระน้ำบ้านเก่านะครับ อยู่ที่อำเภอพานทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ
อยากกินเนื้อหนูตกได้หนูอ่ะ
ออมสินเทดิ
อุ้ยมันเปียกกระเป๋าหนูอ่ะ
เทเลยเทเข้าไปเลย
มาแล้ว มันมีปลาตัวใหญ่ด้วย
ดูปลาปลาเยอะเลย
ใต้รองเท้าแล้วดก
โอ้ปลาดุกเต็มเลยนะเห็นไหม
ไม่ไม่นะนี่มันตากใส่น้ำเลยหนูอ่ะ มันอาจจะแกกลัวหนู มันกลัวหนู ยิงไอนา
อืมปลากินเต็มกินอิ่มๆ
เดี๋ยว
ปลาเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม
เราแยกเลยคุณพ่อมันจะแตงไก่หนูเปียกสวยโอ้มันมันแม่หนูวิ่งนะคะ
นี่ครับ
กลับไป
ก็
วันนี้ว่า
เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นเส้นทางวิ่งนะครับ วิ่งรอบสระน้ำนะครับ ผมนี่ครับก็จะ มี นักกีฬานะครับ มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ผม นี่ครับ
โอ้ใครเอาตัวมาจริงเนี่ย
เดี๋ยวจะเดิน สักหนึ่งรอบนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเดินหนึ่งรอบนะครับผม นี่พาลูกมาวิ่ง <laughs> นี่ครับชุดวิ่ง รอพ่อด้วยรอพ่อด้วย โอ้เก่งมากเลย รอพ่อด้วย <laughs> นี่ครับเดี๋ยววิ่งรอบสระน้ำนะครับหนึ่งรอบนะครับนี่ครับวิ่งไปนู่นนะครับ นี่ อยู่ที่สระน้ำบ้านเก่านะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ถ้าเดินหนึ่งรอบก็ประมาณ หนึ่งกิโลหรือสองกิโลได้นะครับผมว่า รอแม่ด้วยรอพ่อด้วยดิ นี่ปลาเยอะมากนะครับสระน้ำ บ้านเก่า วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนมากนะครับผมนี่ ฝนครึ้มกำลังจะมาแต่ก็ไม่ตกนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับผม ก็มาเดินออกกำลังกายกันนะครับผม ลูกสาวกับลูกชายนะครับ <laughs> วิ่งกันใหญ่
แม่มาเลยไปก่อนแล้วฟ้า วิ่งข้างนอก